โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม DewCraftz เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft บนมือถือกันอีกเช่นเคยเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะไม่ได้มาทำการรีวิว add-on อะไรแต่อย่างใดนะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำการสอนโหลดแล้วก็สอนลงนะครับผม แอดออน Call of Duty นะหรือว่าแอดออนปืนที่ผมลงไปล่าสุดนะครับผมนะซึ่งมีคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยทำไม่เป็นโหลดไม่เป็นลงไม่เป็นนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทำการสอนให้นะครับผมนะแต่ว่ายังไงนะครับผมก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดลูกกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการนำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูวิธีการโหลดแล้วก็วิธีการลง add-on กันเลยดีกว่านะครับว่าจะทำยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะต้องเตรียมแอปมาทั้งหมดนะครับผม2แอปนะนั่นก็คือในส่วนของแอปที่มีชื่อว่า Discord นะครับผมซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้จักแอปนี้นะครับผมนะซึ่งใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยก็ลองไปหาดูใน Google นะครับผมหรือว่าใน YouTube นะพิมพ์ไปว่าวิธีการสมัคร Discord นะแต่ส่วนใหญ่ผมว่าปัจจุบันคนก็น่าจะเล่นแอปนี้กันเยอะอยู่นะแล้วก็แอปต่อมานะครับผมก็คือ RS File Explorer นะครับผมอันนี้จำเป็นมากเลยนะต้องเตรียมมาด้วยนะครับผมนะขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดลิงก์คลิปที่ผมแปะไว้ตรงใต้คลิปนะจะเป็นคลิปของทางผู้พัฒนาแอดออนนะครับผมนะจากนั้นเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยหานะครับผมตรงใต้คลิปนะไหนคุณผู้ชมเลื่อนหาดูนะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผม นี่เลื่อนลงมาเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับนี่ New Modern อะไรเนี่ย Military นะครับผม2 V 1.7 อัปเดตนะหรือว่า add-on Call of Duty เนี่ยแหละนะครับผมนะเนี่ยเขาก็จะบอกอยู่นะครับลิงก์อยู่ใน Discord นะเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดตรงคำว่า Discord เลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมที่มันเป็นรูป Discord เนี่ยมันก็จะเด้งเข้าแอป Discord ให้เราเองอัตโนมัติเลยนะเนี่ยมันก็จะขึ้นถามอย่างนี้นะครับผมก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าตอบรับการเชิญชวนนะครับผมนะก็กดไปเลยครับผม แล้วก็รอนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะเด้งเข้ามาในดิสนะครับนี่มันก็เข้ามาใน Discord ให้ตามปกติเลยนะครับคราวนี้นะครับผมพอมันเด้งเข้ามาใน Discord ให้เราแล้วใช่ไหมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเลื่อนนะครับผมมาหาตรงช่องคำว่า SG Add-on Update อันนี้นะครับเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมกดไปที่ช่องนี้เลยครับผมพอเรากดเข้ามานะครับผมถ้าเกิดเราเจอพวกช่องแชทอะไรพวกนี้เนี่ยที่เขาพิมพ์คุยเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจนะให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการเลื่อนไปข้างบนเลยนะครับผมเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับนี่เราก็เจอเลยนะครับผมตัวไฟล์เป็น media file นะเนี่ยทางผู้พัฒนา add-on เขาจะแจกไว้ตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหม Modern Military นะครับผม V 1.75 นะครับผมก็คือไอตัวที่ผมรีวิวในคลิปล่าสุดนั่นแหละนะครับผมนะหลายๆคนก็บอกว่าทำไมพี่แบบว่าไม่เอาแบบในตัว Discord เนี่ยออกมาแจกนะคือทางผู้พัฒนา add-on เนี่ยเขาไม่อนุญาตนะถ้าเกิดใครแบบว่าเอาไปแจกสุ่มสี่สุ่มห้าระวังเขาไปแบบว่า แบนคลิปเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะโหลดเนี่ยให้มาโหลดใน Discord เท่านั้นนะครับผมพยายามแบบว่าอย่าเอาลิงก์ออกไปแจกตรงๆนะครับผมนะจากนั้นนะครับผมก็ทำการกดดาวน์โหลดตามปกติเลยนะครับผมนะผมก็จะทำการโหลดนะเดี๋ยวผมจะ ก๊อปไปโหลดใน Google Chrome แล้วกันเนาะโอเคก็ไปที่ Google Chrome นะครับผม แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ผมก็จะทำการดาวน์โหลดนะซึ่งไฟล์ก็จะอยู่ประมาณ 41 MB นะครับนี่ก็เดี๋ยวรอมันโหลดนะ โอเคตอนนี้โหลดเสร็จแล้วนะครับคราวนี้นะครับผมพอโหลดเสร็จนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยปัดพวกแอปพวกนี้ไปได้เลยนะครับไม่ต้องใช้แล้วจากนั้นเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยมาที่แอปที่มีชื่อว่า RS File Explorer กดเข้าไปเลยครับผม คราวนี้นะครับผมพอเราเข้ามาที่ตัวแอป RS File Explorer แล้วนะครับเราก็ไปหานะครับว่าเราดาวน์โหลดเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหนนะซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมแต่ละคนก็จะตั้งไม่เหมือนกันนะไอ้นี้คุณผู้ชมต้องไปหาเอาเองนะบางคนเนี่ยอาจจะไปเปลี่ยนเส้นทางนะครับผมจากที่มันจะต้องอยู่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดใช่ไหมอาจจะไปตั้งโฟลเดอร์อื่นนะครับผมอันนี้คุณผู้ชมต้องไปหาเองนะแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราแบบโหลดอะไรมานะครับผมพวกโปรแกรมหรือว่าพวกเบราว์เซอร์เนี่ยมันจะตั้งเป็นคำว่าดาวน์โหลดให้อยู่แล้วนะก็คือมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดให้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครไปเปลี่ยนเนี่ยก็อันนี้ต้องไปหาเองนะว่าคุณผู้ชมเนี่ยไปตั้งตรงไหนนะซึ่งของผมเนี่ยมันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดตามปกติเลยผมไม่ได้ไปเปลี่ยนนะครับผมนะก็กดเข้าไปนี่เราก็เจอในส่วนของตัว add-on นะครับผมตรงนี้เลยนะคราวนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมนามสกุลไฟล์มันเป็น zip ก็เหมือนเดิมครับผมสูตรเดิมเลยง่ายมากครับผมเปลี่ยนแค่ชื่อนะครับไม่ต้องแตกไฟล์นะครับผม ก็เปลี่ยนเป็น .mc add on นะครับนี่แค่นี้นะครับผมกดตกลงไป มันก็จะเปลี่ยนนามสกุลไฟล์ให้เราแล้วนะครับจากนั้นนะครับผมก็กดไปที่ตัวไฟล์ได้เลยนะครับนี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับเราก็เลื่อนหา Minecraft นะครับผมนะนี่ของผมมันอยู่ข้างล่างเลยนะเนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะก็คือให้เราเลื่อนหา Minecraft ก็พอ ผมก็ติ๊ก Minecraft ไปแล้วก็กดไปเลยครับผมคราวนี้มันก็จะทำการเด้งเข้าไปที่ตัวเกม Minecraft ให้เรานะครับนี่มันก็จะขึ้นคำว่า import started นี่ก็เรียบร้อยนะครับผมลงเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนำ add-on ไปเล่นในตัวเกมกันนะครับนี่คุณผู้ชมสังเกตนะว่าผมเล่นเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะมีหลายๆคนบอกว่ามาเล่นกับเวอร์ชันล่าสุดไม่ได้แต่ผมเล่นเวอร์ชันล่าสุดนะเนี่ยดูดิ 1.21.44 นะครับผมนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการลง add-on ในตัวเกมกันเลยนะครับก็กด play create new create new world ในส่วนของ game mode ผมก็จะปรับเป็น creative เหมือนเดิมนะครับจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมมาที่คำว่า resource pack นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับผมนี่เราก็เจอในส่วนของตัว Call of Duty Modern Warfare นะครับผมก็กด activate นะครับแล้วก็มาดูตรงคำว่า active ถ้ามันมาอยู่ในส่วนของตัว active เนี่ยคือลงแล้วนะครับผมในส่วนของตัว resource pack นะคราวนี้นะครับผมในส่วนของ behavior นะครับผมก็ทำเหมือนเดิมอันนี้มันลงให้เลยนะครับผมนะก็คือมันลิงก์กันให้เลยนะเนี่ยไม่ต้องใส่เลยเห็นไหมคราวนี้ในส่วนของ experiment ผมแนะนำให้เปิดทั้งหมดเลย นะครับเนี่ยเปิดหมดเลยแล้วก็ทำการ create หรือว่าสร้างโลกได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผมนะหลายๆคนบอกว่ามาเล่นกับเวอร์ชันล่าสุดไม่ได้ผมก็งงเหมือนกันว่าผมก็เล่นเวอร์ชันล่าสุดทำไมหลายๆคนถึงเล่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวรอมันเข้าเกมแป๊บหนึ่ง อ่ะโอ้โหเกิดมาก็จมน้ำเลยนะครับเนี่ยก็เล่นได้นะเนี่ยคุณผู้ชมลองสังเกตเป้าผมดูดิมันเปลี่ยนเป้าแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูของกันว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ นี่ไงก็เล่นได้ตามปกตินะครับผมนะอ่ะก็ตามนี้นะครับผมสำหรับวิธีการโหลดแล้วก็วิธีการลงนะครับเนี่ยก็เล่นได้ปกติเลย นะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาทำการสอนโหลดแล้วก็สอนลงเฉยๆเนาะก็ไม่ได้มารีวิวอะไรให้นะสำหรับใครที่อยากดูรีวิวเต็มนะครับก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมก็ทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับผมนะอ่ะใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับผมนะเดี๋ยวยังไงคลิปวิดีโอนี้ผมก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย